เอาละ ไอ้ท็อปเอาละขึ้นได้ก็
แล้วผมจะขึ้นได้ไหมนี่ มาได้ครับมีท่อนไม้ครับ
งามๆเนอะอัดวิดีโออยู่นะ
เขียวต้องไปถ่ายใหม่ได้ก่อน
หัวกะโหลกเข้ากระแทก
มันโดนหญ้า
ยางโอ้ที่ดินมันเต็มยางแล้วอ่ะ
ในรอบจัดลงไปไงแต่ความจริงมันแหงเท่ากันได้นะครับ
แม่น
ตุย
ที่จริงไซโลนะปล่อยมาขึ้นมามันต้องย่ำคันเร่งก็ดึงได้นะ
ปล่อยมันขึ้นมาเรื่อยๆบอกเลย
บอมมาได้บอออกมาสักครับ
มันเสียกับคนคนนึง เสียกับคน
ฟาดเข้าข้างต้นไม้ก็เลยผ่อน
อย่าดอกยางมันเต็มดินละดินเต็มดอกยางละ
อ้อมนะครับ